สวัสดีค่ะ นี่คือเหตุการณ์จริงของวันที่ 12 นะคะ 12 เดือนสิงหาคมวันแม่นะคะ ตอนนี้คือ ฝนกำลังตกแรงมากแล้วก็น้ำได้ท่วมนะคะ ท่วมในซอยโรงแรมแม่สายนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 19:15 น.นะคะ มาเร็วมาก เมื่อกี้ตอนที่ออกบ้านไปตอนประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะคะ ยังไม่มีน้ำนะคะ แต่ตอนนี้น้ำเต็มหมดแล้ว นี่นะคะหน้าบ้านซอยโรงแรมแม่สายนะคะ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายของเราค่ะ
หมอยังไม่มานะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยว นวดกี่คนคะ คนเดียวเหรอ
เดี๋ยวเบียร์จะไปถ่ายให้ดูนะคะ
โอ้พม่าเยอะขนาดเลย
นี่นะเจ้าในซอยโรงแรมแม่สายนะเจ้า แป๊บเดียวเองนะคะ กำเดียวมันได้เจ้าน้ำเต็มเลย
ครับผมไม่ได้เนาะ พุทธพม่าเนาะพุทธพม่าเนาะไม่ได้ ครับผมไม่ได้ ครับผมไม่ได้พูดเลย
เป็นไงบ้างพี่วันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นมากเลย
อันนี้เป็นครั้งแรก
เห็นเป็นครั้งแรกเลยนะ
เห็นเป็นครั้งแรกแล้วประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนาะก็ท่วมแบบนี้รอบหนึ่งแต่ว่านั้นท่วมตอนเช้ามืดเนาะ โอ้โหกำลังไหลเข้ามาเยอะเลยนะคะ
เริ่มใส่อันนั่นก็อ้วน กลัว งูเยี่ยวเขี้ยวขอมา บูดเหมือนไอ้น้องนั่นน่ะ
บูดที่ไหน
โน่นน่ะบูดอ่ะ ระวังเนอะตัวเองอย่าไปเล่นนะงูเยี่ยวเขี้ยวขออย่างมากับน้ำเต้อนะ เล่น น้ำท่วมจ้า น้ำท่วม นะนั่งรอค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวนั่งรอ น้ำท่วมจ้า พี่น้อง น้ำท่วมหน้าบ้านน้องวันเด้อ พี่วันเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย มาเบิ่งซอยกัน บ่เคยเห็นน้ำท่วมจักเทื่อ ปีแรกที่วันเห็นน้ำท่วมกับปีนี้แล้ว แต่เห็นน้ำท่วมหน้าบ้านเจ้าของอยู่ไกลจากกันแม่น้ำสายปานนี้ก็ยังขึ้นมาอยู่ แสดงว่าน้ำดีคัก น้ำสุดยอดเลยค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สิไปไสทางใดก็ได้ ว่ามันเคิงเข้ามันสิ ดูสิ ดูสิ น้องเบียร์ น้องเบียร์สิลงไป ย่างให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ น้องเบียร์สิไปอยู่ประมาณใด โอ้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา มาเอานี่ก่อน ฝนมันตก มันจะโดนกล้อง ต้องไปดู ต้องไปดู โอ้โห
น้ำกำลังขึ้นสูงเลยนะคะ ซอยโรงแรมแม่สาย สี่แยกตลาดพลอยนะคะ ตอนนี้น้ำป่าไหลหลากนะคะ น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมในเมืองแม่สายเต็มหมดแล้วค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ น้ำมาแรงมาก นี่นะคะ นี่เป็นสี่แยกตลาดพลอยนะคะ น้ำมาแรงมากเลยค่ะ ดูนะจ๊ะ ดูค่ะ เหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้นะคะ ผ่านมาประมาณ ไม่ต่ำกว่า5-6 ปีนี่นะคะ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เคยมีน้ำท่วมแบบนี้อยู่รอบหนึ่งนะคะ แต่เบียร์กับพี่วันไม่ได้เจอด้วยกับตัวเองนะ เพราะว่าวันนั้น น้ำขึ้นสูงน้ำท่วมตอนเช้ามืดนะคะ คือเราตื่นขึ้นมาก็เห็นแต่ รอยน้ำคราบรอยน้ำเองนะคะ แต่วันนี้ ไปทำธุระข้างนอกกลับมา โอ้โห ตกใจมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเต็มไปหมดแล้วนะคะ ในซอยโรงแรมแม่สาย แม่น้ำสายก็ล้นฝั่งแล้วค่ะ แม่น้ำสายล้นฝั่งตั้งแต่เมื่อเช้ามืดแล้วนะคะ เส้นนี้น้ำจะแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้น้ำแรงมาก ดูน้องหมามาเล่นน้ำอยู่ นี่คือบรรยากาศจริงๆนะคะ หน้าบ้านของเบียร์เขาเองค่ะ ตอนนี้เวลา 19:25 น.นะคะ นี่ค่ะร้านขายยาพรประภา น้ำทะลักเข้ามาแรงมากเลยค่ะ นี่